สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับตอนนี้แมงกะบี้นะครับก็กลับ มาถึงบ้านแล้วเนาะจากนครสวรรค์มาถึงลานกระบือกำแพงเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน โอเคครับเราก็มาพูดถึงตารางงานน้องต้นข้าววันนี้กันนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ น้องต้นข้าวเนี่ยนะครับก็อยู่ที่งานแล้วเนาะ งานของน้องข้าววันนี้นะครับ24นะครับตุลาคมนะครับ2568นะครับ เวลา 2 ทุ่มนะครับน้องต้นข้าวนะครับ อยู่ที่งานสืบสานประเพณีทอผ้า จุลกสิณ ณ วัดพุน้อยนะครับ ตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็คืออยู่ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับ2 ทุ่มนะครับทุกคนนะครับน้องต้นข้าวร้องเพลง2 ทุ่มตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงก็อาจจะมีเลทบ้างเล็กน้อยนะครับก็คงจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอก นะครับ วันนี้มีงานเดียวนะทุกคน โอเคนะครับมีงานเดียวนะครับ <laughs> จะมอมนอนอยู่ฮะ ให้ FC เห็นจะมอมบ้างนะครับ ให้กินไก่ไปแล้วนะครับให้เจะมอมกินไก่ไปแล้วนะครับ น้องน้ำข้าวนะครับก็บอกว่า มาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะพ่อพ่อแม่ FC ที่รักของหนู คืนนี้นะ ก็ แมงกะบี้นะครับก็ไม่ได้ไป นะครับไม่ได้ไปไลฟ์สดน้องน้ำข้าวนะครับที่ลพบุรีนะครับผมขอ พัก นะครับประมาณ3 วัน นะครับแมงกะบี้ขอพัก3 วันนะทุกคน นะครับเดี๋ยวเรา ค่อยไปเจอกันนะครับ โอเคนะครับน้องต้นข้าวก็บอกว่าคืนนี้ นะครับน้องต้นข้าว นะครับ เดี๋ยวนะมีไลฟ์ด้วยนะครับนะ คือตอนนี้ช่องของน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับทีมงานแอดเจี๊ยบเนี่ยก็ มาไลฟ์สดให้ FC ได้ดูกันด้วย นะครับทางช่อง YouTube ก็ต้นข้าวสุปิยา Official นะครับ ทาง เพจนะครับก็มีนะครับแล้วก็ทาง TikTok ก็มีเหมือนกันต้นข้าวสุปิยา Official นะครับ ก็คือไลฟ์ทั้ง3แอปเลยนะครับทุกท่าน ช่องของน้องต้นข้าวเนี่ยไลฟ์ตั้งแต่เวลา1 ทุ่มนะครับเป็นต้นไป น้องต้นข้าวบอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้ช่องของหนูเติบโตและ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยนะคะจัดการนะทุกคนเนาะ แมงกะบี้ไม่ได้ไปไลฟ์ FC ก็ไปดูช่องของน้องต้นข้าวกันนะครับหรือช่องอื่นก็ได้ นะครับ แต่ผมว่าให้ดูช่องน้องต้นข้าวดีกว่าเพราะว่าระบบเสียงภาพชัดที่สุดแล้วครับ เรามาอ่านคอมเมนต์ FC กันหน่อยนะครับ คอมเมนต์นี้นะครับ หนูแสดง ได้แบบเป็นตัวของตัวเองเป็นธรรมชาติการเข้าถึงของ FC ง่ายไม่ซับซ้อนเลยคนดูร่วมสนุกสนานหนูทักทายเป็นกันเองดูอบอุ่นมาก ยังแอบคิดนะว่าถ้าสังกัดค่ายหนู จะยังเป็นตัว เองอยู่ไหมนะรับงานทุกวันงานวัดงานบุญงานบวชงานเกษียณงานกฐิน จะยังรับงานแบบนี้อยู่ไหม ความสุขเล็กๆที่เข้าถึงง่ายและแต่ยังมีอยู่ไหม นะครับ ก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับ อ๋อมี FC แนะนำมาว่าแนะนำหน่อยได้ไหมครับ การร้องหน้าเวที ออกมานาทีแรก ควรร้องไป3หรือ4เพลงก่อนแล้วทักทายแนะนำตัว เสร็จแล้วร้องเพลงต่อ แล้วค่อยเล่นมุกกับพ่อแม่แฟนเพลงช่วงสุดท้าย ค่อยเล่าเรื่องก่อนที่จะมาเป็นขวัญใจของ มวลชนบนเวทีในทุกการแสดงฝากถึงครูด้วยครับ FC เห็นด้วยไหมครับผิดถูกยังไงขออภัยนะครับได้หมดแหละครับความคิดของ FC แสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับนะ ใช่ไหมมอมได้ไหมใช่ไหมอันไหนอันไหนอันไหนใช่ไหม มันนะเย่เล่นกับมอมเล่นกับมอม ไม่ได้อยู่กับมอมนานเลยนะฮะ มันก็ดีใจนะมอมก็ดีใจที่ผมมาเพราะว่า เดี๋ยวคืนนี้ก็ให้มอมนอนด้วยนะครับก็จุดยานยุงให้มอมนะยุงมันเยอะนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ FC จังหวัดอยู่มินบุรีนะมินบุรีนะครับแล้วก็ เมื่อวานนะครับที่ห้างวีสแควร์ top form มากครับมีโมเมนต์น่ารักและ น่าจดจำ ที่ลงไปพูดคุยเชิญชวนแดนเซอร์ตัวน้อยร่วมสนุก และบอกย่านีให้รางวัล มันจะอยู่ในความทรงจำของน้องๆเหล่านั้น ตลอดชีวิตนี่คือปฏิภาณไหวพริบและ ความมีจิตใจที่ดีงามของต้นข้าวสุปรียาที่ดึงดูดแฟนเพลงทุกเพศทุกวัยหน้าเวทีเข้าไปมีส่วนร่วมกับการแสดงทำให้ มีความสนุกสนานเป็นกันเองไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน นะครับ ถึงแก้มป่องแต่ว่าน้องมีเสน่ห์ ยิ้มก็เก๋ตาก็หวาน เกินอะไรนะ เกินหานหัก คิ้วอันสอนงอนงามหน้านามน่ารัก ใครประจักษ์เป็นต้องหลงอนงนางโอ้โหกรมันอ่านยากจัง <laughs> นะครับอ่านยากจังเลยนะครับ เดี๋ยวนะ รอชมทางไลฟ์สดครับขอให้ทีมงานของน้องต้นข้าวเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนนะครับ ขอให้แฟนเพลงมาดูต้นข้าวกันเยอะๆนะครับ รอชมทางไลฟ์สดอยู่ประจวบคีรีขันธ์โอ้นะฮะ โอเคนะแฟนเพลงทางประจวบนะครับเดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับน้องต้นข้าวจะไป แสดงแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันทุกคนก็จะถึง งานที่ประจวบแล้วนะครับทุกคนนะครับใกล้จะถึงแล้ว นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันต่อไปนะครับ <laughs> มันจะมอมนะ อ๋อเดี๋ยวเรามาดูตารางงานแป๊บหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้นะครับมันเป็นวันที่25ตุลาคมนะครับ น้องต้นข้าวเนี่ย นะครับ ก็จะร้องเพลงที่วัดเฉลิมอาสน์นะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีวงคารามาย นะครับวงคารามายเนาะ เฮ้ยพรุ่งนี้สนุกครับเป็นวงดนตรีสดของคารามาย นะครับ26ตุลาวัดศรีมงคล อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จะมองมานอนข้างด้วยนะครับ27นะครับวัดบึงน้ำรัก อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ28วัดคลองน้ำเค็มนะครับ อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับ29ตุลา วัดตาผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับผมโอเค ก็ตอนนี้ นะครับแมงกะบี้เองก็ อยู่ที่บ้านแล้วเนาะนะครับ ก็ตามนี้เนาะทุกคนเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันต่อไปดีกว่านะครับ คอมเมนต์ โอเคนะครับ รอเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวขอให้ต้นข้าวและแฟนเพลงมีความสุข ในทุกๆที่ที่หนูร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงสำเนียงเดียวกันให้ฟังหน่อยครับฟัง เสียงสมัยเด็กน่ารักดีครับ รอชมทางไลฟ์สดครับขอให้ทีมงานของน้องต้นข้าวเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้นะคะรอติดตามผลงานและให้กำลังใจลูกสาวตลอดไปจ้า ขอให้แฟนเพลงมาดูต้นข้าวกันเยอะๆนะครับ รอชมไลฟ์สดนะครับ ก็ โอเคอันนี้อยู่ฝั่งกรุงเทพนะครับ อ๋อโอเค รอชมครับ ขอเพลงพุ่มพวงหวานๆนะครับ คอยรักที่สถานี รักไม่อันตราย สมัครรักมักไม่จริง ทุ่งนางคอย สาวผักไห่ โลกของผึ้ง หัวใจถวายวัด คุณหมอคะ จะได้ไหมครับ เพลงหวานๆนะครับ อยากฟังอ่ะจัดไปจริงๆน้องก็มีร้องอยู่นะครับ ก็รอชมทางบ้านจ้าต้นข้าวคนเก่งเดินสายติดต่อกันเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของหนูเดี๋ยวจะไม่สบายค่ะ จะคอยเป็นกำลังใจให้ทางไลฟ์สดนะครับ เมื่อวานเมื่อคืนเหนื่อยง่วงไหม คงกลับถึงการหลังเที่ยงคืนไปแล้วนะ จริงๆน้องต้นข้าวเนี่ยกับทีมงานน่ะเขานอนนครสวรรค์นะครับ เพราะว่า บ้าน ของจ่าออสเนี่ยเขาอยู่นครสวรรค์นะครับ เมื่อคืนน้องอยู่นครสวรรค์เพราะว่าวันนี้นะครับน้องมาเล่นที่ลพบุรี นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้กลับที่กาญนะเพราะว่าถ้ากลับที่กาญมันไกลครับมันไกล เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่นครสวรรค์นะโอเคที่สุดแหละนะครับ แม่ นะครับ วันเวลาก็เร็วเหลือเกินนะครับ มืดแล้วทุกคนนะครับ แล้วก็ แมงกะบี้ก็ได้ซื้อดอกดาวเรืองมาด้วยนะครับ ผมซื้อมา10ต้น ต้นละ20 บาทนะครับ ก็200 บาทนะคือรถมอไซค์อะ <laughs> เอาแขวนถุงมาซ้ายขวาครับก็หนักแล้วครับได้แค่นี้แหละครับ ได้ดาวเรือง10ต้นมาปลูกไว้ประดับหน้าบ้านสวยๆผมก็ดีใจละ นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านถ้าผมมีเวลาอยู่บ้านเนี่ยโอ้บ้านผม แต่งสะอาดไปแล้วเนาะทุกคนเนาะนะครับ ก็นะครับแมงกะบี้ไม่ได้ไปไลฟ์สดน้องต้นข้าวนะครับหยุดพักอยู่ที่บ้านเนาะทุกคนเนาะ นะครับยังไง FC ก็ไปดูไลฟ์สดทางช่องของน้องต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวสุปิเชียลต้นข้าวสุปิยา Official นะครับ ตอนนี้ก็อย่างว่าครับคือมันก็เย็นแล้วมันก็มีช่อง ที่ไปถ่ายหน้างานกันหลายๆช่องนะครับ FC ก็ เลือกรับชมกันได้เลยนะครับ ก็ วันที่ไปประจวบอะนะครับแมงกะบี้ได้ไปครับ มี FC นะครับ เขาอาสานะครับมารับแมงกะบี้แล้วก็มาส่งด้วยนะครับก็คือเราไม่ต้องเสียค่าที่พักแล้วก็ ช่วยเป็นการช่วยเหลือกันนะครับ ก็ ไปถ่ายที่ประจวบเสร็จแล้วปุ๊บก็ตีรถกลับมาเลย นะครับก็นอนในรถเอา นะครับเพราะว่าไม่ได้ค้างครับไม่ได้นอนค้าง นะครับจะกี่ชั่วโมงก็ไม่เป็นไรผมก็ว่าเช้าแน่ๆ เพราะมันไกลนะทุกคน จากกาญจนบุรีไปประจวบมันไกล นะครับ ไปกลับอะ ระยะทางเท่าไหร่ นะครับ คือผมจริงๆอ่ะตอนแรกผมบอกว่าผมไม่ไปนะ เพราะว่า ผมมีแค่รถมอเตอร์ไซค์นะครับมันเป็นไปไม่ได้มันไกลจัด นะครับแล้วก็ FC บางท่านเขาไม่ได้สะดวกไปนะครับอะไรประมาณนี้หรือ บางกลุ่มเขาก็จะมีจัดทริปของเขาไปอยู่แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็มีอยู่นะครับค่อนข้างสูงผมก็เลยไม่ได้ไป นะครับตอนแรกก็ถอดใจแล้วว่าจะไม่ไป แต่ FC มาเจอผมที่วัดพังตุที่พนมทวน ก็เลยได้ ให้เบอร์ให้ไลน์แล้วก็ได้คุยกันนัดกันล่วงหน้าไว้แล้ว ว่าจะได้ไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่เสกมากๆนะครับขอบคุณพี่เสกนะครับ FC ของแมงกะบี้เนาะที่จะ พาผมไปนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะที่แบบว่าได้เห็นFC กัลยาณมิตรนะครับ คือผมเป็นช่องไลฟ์สด นะครับ ก็ถ้าผม ไม่มีรถหรือไม่สามารถไปได้เนี่ย ก็ไม่ได้ไลฟ์อ่ะ นะครับ อย่างที่ผมกลับมาตอนนี้เนี่ยนะครับคือผมกลับมาดูแลแม่ นะครับกลับมาดูแลแม่ที่บ้านแล้วก็ เดี๋ยวจะต้อง ดาหญ้าถางป่าบนจุดบริเวณบ้านให้เรียบร้อยครับเพราะว่าหน้าฝนแล้วหญ้ามันรกมาก นะครับทุกคน ช่วงระหว่างนี้แมงกะบี้ขอพักก่อน นะครับน่าจะประมาณ3วัน นะครับน่าจะประมาณ3วัน เพราะว่าถ้าแค่วันเดียวนะมันทำอะไรไม่เสร็จครับ นะฮะ ผมก็จะมีคลิปบ้างไลฟ์แต่ไลฟ์เวลาทำงานก็มีให้ดูอยู่นะครับประมาณนี้ทุกคนเนาะ นะครับคลิปอาจจะน้อยลงเพราะว่าให้การทำงานได้เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปลุยกันต่อที่ประจวบคีรีขันธ์แล้วเจอกันที่ประจวบคีรีขันธ์นะทุกคน นะครับช่วง3วันนี้ของแมงกะบี้ขอพักอยู่ที่บ้านก่อนพรุ่งนี้พาแม่ไปหาหมอนะครับจะไปพาแม่ไปฉีดยาที่ แถวคลองพิไกรอ่ะ แถวพานกระต่ายอ่ะ นะครับ คลินิกตรงนั้นน่ะคือเขาฉีดยาเขารักษาแม่ดีนะครับ โอเคนะทุกคนเนาะนะครับสำหรับค่ำคืนนี้แมงกะบี้ไม่ได้ไปไลฟ์สดนะครับ FC ก็ไปรับชมทางช่องน้องต้นข้าวสุริยา Official หรือ YouTube ช่องอื่นก็ได้นะครับ ที่ FC อยากดูอยากอะไรนะครับแมงกะบี้เองก็จะดูช่องของน้องต้นข้าวแหละกับเพื่อนๆ YouTube ที่ผมเข้าไปดูได้ นะครับ โอเคทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ